เอาละสำหรับต่อไปพี่ประเสริฐ ลองดูซิว่าช่างกลปทุมวันกับเราเนี่ยน่าจะมีความใกล้ชิดกันเยอะเพราะว่าสอนช่างกลแล้วเราเอา เด็กของเราเนี่ยไปฝากเรียนที่นั่นอยู่ด้วยนะครับ เชิญครับ
ก็ ถ้าพูดถึงช่างกลปทุมวันกับเทคนิคกรุงเทพนี่ผมว่าแนบแน่นมากระดับหนึ่งยิ่งในสมัยผมนี่เหมือนกับโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องนะเพราะในสมัยเริ่มสร้างแผนกที่นี่ก็อาศัยก็ได้ขอตัวครูจากช่างกลปทุมวัน มาตั้งแผนกต่างๆ และก็ แล้วก็ในช่วงแรกที่อาคารเรียนทางเรายังไม่พร้อมก็ไปฝากเรียนที่ช่างกลปทุมวัน ในช่วงปี2ปีแรกฮะ แล้วก็ที่อันหนึ่งที่เห็นก็คือ คนที่เรียนที่คนที่เรียนช่างกลปทุมวันก่อนปี 2503 เนี่ย เราจะมาเลือกแผนกที่นี่เพราะว่าสมัยก่อนนั้นที่ช่างกลปทุมวันคือแผนกช่างกล ไม่แยกแผนกยนต์กลเชื่อมหรืออะไรเราเรียนรวมหมดแต่พอมาเข้าเทคนิคก็มาเลือกว่าอยากจะเรียนวิทยุช่างยนต์ช่างโลหะ หรือช่างไฟฟ้า คือก่อน 2503 เนี่ย เด็กจากปทุมวันเนี่ยมาที่นี่ก็เพื่อมาแยกแผนกที่นี่ ความแนบแน่นเยอะมากครับเพราะว่าเหมือนโรงเรียนพี่ เพราะเรามาที่นี่เนี่ย มันไม่ต่างกับที่ปทุมวัน ทั้งพี่ทั้งน้องเรามีรุ่นพี่จากปทุมวันมีรุ่นน้องจากปทุมวันมีเพื่อนจากปทุมวัน ครบทั้ง ยนต์กลเชื่อมอุตสาหการไฟฟ้า เวลามีกิจกรรมอะไรที่ต้องขอความร่วมมือไม่ยาก วิ่งไปแผนกต่างเดี๋ยวแป๊บเดียวความร่วมมือเต็มที่ฮะกางเกงยีนอะไร <laughs> ความร่วมมือเต็มที่ฮะ ก็ความสัมพันธ์แนบแน่นมากครับอบอุ่น มีสิ่งเดียวที่เพิ่มเติมที่นี่คือต้องบอกอย่างหนึ่งนะที่นี่คือสถานีต่อไปของเด็กช่างกลปทุมวันแม้หลังจากที่ช่างกลปทุมวันมีปวสแล้วเนี่ยที่นี่ก็ส่วนใหญ่ก็มาที่นี่ แม้แต่อาจารย์เนี่ยตอนผมเรียนปวช3อาจารย์ถามว่าปีหน้าใครไปที่ไหนบ้าง ครึ่งห้องกว่ายกมือว่าประเทศกรุงเทพอาจารย์บอกดีแล้ว ที่นี่เธอรู้มุกครูหมดแล้วรู้มุกครูทุกคนหมดแล้วเธอไปหามุกใหม่ๆที่เทคนิคกรุงเทพดีแล้วก็บอกอย่างนี้แล้วที่บอกว่าที่นี่ไม่ต่างจากช่างกลปทุมวันเลยที่เพิ่มเติมคือความน่ารักของสาวคหกรรมและบริหารครับ สามแยกปากหมาครับ
ความน่ารักยังไงตอนบ่ายเรามาคุยอีกรอบนะครับ